กรณีที่ an ไม่เท่ากับ1เนี่ยก็เหมือนเดิมหนูพหุนามเราเนี่ยเราให้เป็น px แล้วอยู่ในรูป an x กำลัง n an ลดลงไป1เนาะ x กำลังก็ลดไป1เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึง a 1 x แล้วก็ a 0อันนี้คือพหุนามของเราเป็นแบบนี้นะ คำว่า an ไม่เป็น1ก็หมายความว่าข้างหน้าสุดตรงเนี้ย สัมประสิทธิ์ของตัวที่มันมีชี้กำลังสูงสุดตรงเนี้ยไม่เป็นเลข1อาจจะเป็น3เป็น5เป็น7อะไรก็ได้ ถูกปะไม่เป็น1นะก็จะมีขั้นตอนในการแยกตัวประกอบนะดังต่อไปนี้อ่ะข้อที่1 1คือเล็งตูดเหมือนเดิม1คือเล็งตูดหาอะไร หาจำนวนเต็ม ที่หาร a 0ลงตัว อ่ะนี่คือขั้นที่1นะต่อไปขั้นที่2ก็ไปหาจำนวนเต็มที่หาร an ลงตัว ที่หาร an ลงตัว อ่ะต่อไปขั้นที่2ให้ไปเขียนตูดหารหัว โอเคป่ะอ่ะของเธอถ้าไม่เหมือนครูหนูเขียนเพิ่มไปด้วยจะได้จำง่ายๆนะเขียนตูดหารหัว เขียนตูดหารหัว ตูดหารหัวก็คือ ก็จะได้ตัวเลขออกมานะสมมุติว่า ตูดเนี่ยมันก็คือเป็นตัวประกอบของ A0 ใช่ไหมถูกป่ะตูดคือตัวประกอบของ A0 หัวคือตัวประกอบของอะไร AN ใช่ไหมเนาะนะหนูเขียนส่วน เขียนตัวประกอบของตูดหารหัวออกมาปั๊บแล้วเธอก็ไปสุ่มเลือก
คิวอะ
นะเลือก k ส่วน m แล้วเอาไปแทน ให้ pk ส่วน m เป็น0นะไปเลือก pk เป็นเศษส่วนใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นเศษส่วนเขาเรียกทฤษฎีบทตัวประกอบจำนวนตรรกยะ นะแต่อันนี้ครูเอามาเขียนสรุปคร่าวๆนะไอ้ตรงขั้นตอนกระบวนการตัวนี้เขาเรียก ทฤษฎีบท ตัวประกอบ จำนวนตรรกยะ โอเคนั่นคือมันต้องอยู่ในรูปเศษส่วนเธอก็ไปเลือกสมมติว่าไปเลือก k ส่วน m มา1ตัวแล้วเอาไปแทนใน px ให้เศษเป็น0เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอได้ pk ส่วน m เป็น0เนี่ย นะสิ่งที่เธอจะได้คือ สมมุติว่าได้ pk ส่วน m เป็น0แสดงว่าเธอจะได้ mx ลบ k เป็นตัวประกอบ ของพหุนาม px เห็นไหมถ้าตัวนี้ได้ k ส่วน m แสดงว่าเป็น mx ลบ k นะ k ส่วน m ก็จะเป็น mx ลบ k เสร็จแล้วทำไงต่อเนาะเมื่อเธอได้ตัวนี้เสร็จเธอก็ไปดำเนินการต่อขั้นที่3ก็คือ ไปหาร พหุนามเลยเนาะ px ด้วย mx ลบ k ถูกปะ โดยการหารสังเคราะห์ก็ได้จะได้ง่ายดีนะ ใช้การหารสังเคราะห์ซะ นะไปหารสังเคราะห์มาปั๊บเธอก็จะได้พหุนามที่มันมีดีกรีลดลง นะลดลง แล้วเธอก็ไปทำการแยกตัวประกอบต่อ แยกตัวประกอบต่อ โดยใช้ความรู้ที่เรียนมาแล้ว
ให้ตัวประกอบ
ใช่เธออาจจะไปหารสังเคราะห์ต่อก็ได้หรือทอนจนมันเป็นกำลังสองแล้วเธอก็ไปแยกเป็นสองวงเล็บได้ไหมได้ โอเคป่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะเดี๋ยวลองดูตัวอย่าง เนี่ยมันก็คืออยู่ในชีตพวกเรานั่นแหละ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างม.4 จดใหญ่เลย เพราะว่าม.4 ต้องเจอนี่ไงเดี๋ยวกูเอาข้อสอบมาให้ดูเลยนะ ของม.4 จะต้องไปสอบเร็วๆนี้แล้วม.4 ต้องไปขึ้นเขียงแล้ว
โอ้
อ่ะเดี๋ยวครูจะเริ่มจาก ตัวอย่างนี้เลย แนวข้อสอบ ที่เธอให้มานะม.4 ให้ครูมา อ่ะม.6 ช่วยทำด้วยนะ จงแยกตัวประกอบ ของพหุนาม 3x กำลัง3เนาะ บวก 14x กำลัง2ลบ 23x บวกด้วย6อ่ะมา เนี่ยเราเอาของจริงมาลองกันเลย อ่ะขั้นที่1เล็งอะไรเล็งตูด ตูดคือ6ใช่ไหม
ครับ
มีอะไรหาร6ลงบ้าง
มีสองสาม
หนึ่ง สองสาม
1 มี2มี3และมี6นี่คือตูดต่อไปเล็งหัว
หก
หัวคือ3มีอะไรหาร3ลงบ้าง
มี
มี1กับ3ใช่ไหมต่อไปไปเขียนอะไรต่อ เขียนตูดหาร หัว อ่ะดูนะ ตูดหารหัวหนูดู ถ้าตรงนี้เป็น1เธอดูทีละตัวนะคุณจะวงแบบนี้เอา1ก่อน <laughs> จะหลับแล้วเอา1ตูดไปหารหัวเอา1ตรงนี้ไปหาร1ได้1เหมือนเดิมใช่ไหม ต่อไปขยับเอา1ไปหารอะไร3ก็เป็น1ส่วนอะไร1ส่วน3ทันไหม
ครับ
ต่อไปขยับเอา2บ้าง2ไปหาร1ได้อะไร2ไปหาร1ก็จะได้2เอา2ไปหาร3ได้อะไร2ส่วน3ทันไหมต่อไปขยับไปอีกเอา3ไปหาร1ได้อะไร ได้3 3ไปหาร3ได้1ซ้ำไหม3ต่อไปเอา6ไปหาร1ได้อะไร ได้6 6เนี่ยนะไปหาร1ก็คือ6 6ไปหาร3ได้อะไร6ไปหาร3ก็จะได้2ก็ซ้ำใช่ไหม
ครับ
ได้แบบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะต้องไปเลือกตัวเลขเอามาแทน นะเลือกตัวเลขเอามาแทนเพื่อให้ ได้ p k ส่วน m เป็น0ดูที่เครื่องหมายเปลี่ยนกี่ทีเนี่ย
เปลี่ยน
บวกเป็นบวกบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก
สอง
เปลี่ยน2ครั้งใช่ไหมแสดงว่าต้องมีตัวบวก2ตัว
ครับ
ในนี้ต้องมีตัวบวก2ตัวไม่รู้ล่ะตัวใดตัวหนึ่งอ่ะสัมประสิทธิ์ต้องมาละเดี๋ยวหารสังเคราะห์เลย
ลบ
34ลบ23แล้วก็6อ่ะหนูลองอะไรดี1ส่วน3ได้ไหม
ได้
อ่ะช่วยกันนะ1ส่วน3ตัวนี้เติม0กัน อ่ะใส่3ลงมา3คูณ1ส่วน3ได้ละ3ส่วน3คือ1บวกกันได้15 15เอาไปคูณ1ส่วน 3ได้5บวกกันได้ลบ
ให้ห้า 18
18คูณ1ส่วน3ได้
ลบ
ลบ6บวกกันได้0
อือหือ
ได้ไงเนี่ย
เห็นไหมครูแม่นเหมือนดูเฉลยแต่ครูไม่ได้ดู
ก็คุณเดา
อ้าวมันก็ต้องแบบเศษส่วนไง รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเศษส่วนแต่ทีเนี้ย มันมีตัวเครื่องหมายมันเปลี่ยนทั้งสองรอบใช่ไหมดังนั้นมันต้องโดนแน่นอน อ่ะตอนนี้ได้1วงเล็บละอะไร
อีกหนึ่งส่วนสาม
ถ้าตัวนี้1ส่วน 3แสดงว่าแยกได้ x ลบ1ส่วน3ใช่ไหมที่เหลือตรงนี้คือ
สาม
กำลัง1ไปหารกำลัง3เหลือกำลัง2ก็เป็น 3x กำลัง2บวก 15x ลบ18โอเคนะเราก็ไปจัดการแยกต่อ
สาม x
ทีนี้จะเห็นว่า35 18ดึงอะไรได้
สาม x
สาม
เออดึงสาม
ดึง 3ได้ครูดึง3ไปไว้ข้างหน้านี้เลยนะ
ครับผม
ตัวนี้พอดึง3ออกนี่ก็เป็น x กำลัง2ละ3 1 3 3 5 15 3 6 18เอา3คูณเข้าไปได้ 3x ลบ1ทันไหมเนาะหนูเอา3คูณวงเล็บนี้เข้าไปใช่ไหม3คูณ1ส่วน3ก็ได้1ใช่ไหมเนาะ
ครับ
ทีนี้ตัวนี้แยกต่อได้ไหม
ได้ห้า
x x อะไรคูณกันได้6
หก
3
หกหนึ่ง
2
หกหนึ่งก็ได้นะ
เอ้ยไม่ได้6 1ได้ปะ
หกหนึ่ง
ตรงนี้บวก
ลงมาลบ
ตรงนี้ลบ
เย่ ไปเลยเหรอ
จบเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยข้อเนี้ย อันนี้คือแนวที่หนูให้ครูมานะ
เอาศูนย์ไปเลย
ปริสุดๆเลย
อันนี้คือแนว อันนี้ไม่ใช่แนว อ่ะเดี๋ยวดูโจทย์
มันนอนแถวนี้
ยากๆหน่อย ข้อต่อไปอ่ะเธอจดไป คือถ้าเธอทำพวกนี้ได้เธอก็ทำได้ทุกข้อแหละ
มันไม่
จงแยกตัวประกอบของพหุนาม
เกิดเรียนไปดีโอซ่า
โอ้โห คิดอันนี้ดีว่ะยากดี
นึกว่าอาจารย์จะพูดว่าง่ายไปสิ
ถ้าอาจารย์บอกยากพวกกูทำไม่ได้แล้วล่ะ
เนี่ยอ่ะให้เหมือนในชีตนะ 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ 11x บวก6เนาะอ่ะจัดการ
ฉันไม่ได้เว้นที่ไว้เลยเดี๋ยวน้ำก่อนแล้วกัน
เร็วเร็วเร็วอย่ามัวแต่จิ้มโทรศัพท์
กำลังดูเพื่อนบนโรงเรียนอยู่ครู
ลบหก
ขี้บ่น
พี่มอนหลายคนอยู่แล้ว
คือมันต้องปล่อยวางจริงๆแล้วมัน
เนี่ยพรุ่งนี้เรียนอีก
ฮะ
เนี่ยปล่อยวางดิ
หายทันทีเลย
เขาบอกให้ปล่อยวางเลย ใจร่มๆใจร่ม
อ่ะมาคุณจะทำแบบไม่มีพิธีรีตองเยอะนะเพราะว่า จะได้รวดเร็วหนึ่งเล็งตูดเลยอ่ะอะไรหาร6ลง
1 2 3
จะเขียนตูดมี1มี2มี3มี6ต่อไปเล็งหัว
หนึ่งกับสอง
1กับ 2
2ก็คือ มีหัวคือ2ใช่ไหม2หารอะไรหาร2ลงก็มี1กับอะไร
หนึ่งสอง
ต่อไปเขียนอะไรตูดหารหัว เฮ้ยเธอจำบางคนจำไม่ได้หัวหารตูดหรือตูดหารหัว
ตูดหันหัว
ดูนะ
เธอต้องให้ความสำคัญกับตูดตูดต้องมาก่อนจำอย่างนี้
ทำไมตลกจังวะ
ตูดต้องมาก่อน
เพื่อนดูมันยิ้ม
กลัวจำไม่ได้ไงว่าเอาหัวหารตูดเอาตูดหารหัวใช่ไหม
ตูดเอาตูดก่อน
เพราะว่าถ้าครูไปพูดถ้าครูไม่พูดอย่างเงี้ยครูบอกให้ดูทฤษฎีบทจำนวนตรรกยะหนูก็ m และ k หอรมเป็น1 m เป็นตัวประกอบ an k เป็นตัวประกอบ a 0เธอก็จะงงไงใช่ปะครูบอกให้จำแบบนี้ไปเลยมันจะดูง่ายดี
เอาตูด
ไม่เชื่อเธอดูหน้า19ดิอ่ะใครมีไอ้ชุดใหม่เนี่ยดูหน้า19ไอ้ตัวประกอบตรรกยะเนี่ยมัน
เนี่ยจำไว้นะ เอาตูดไว้ก่อนเสมอ
ตูดขึ้นก่อนเอามา
มีเรื่องอะไรก็เอาตูดไว้ก่อน
1ไปหาร1ได้ละได้ 1
เดี๋ยวแกหาไม่เจอแล้ว
ใช่ปะ
หน้าเก้าอ่ะ
1ไปหาร2ได้1ส่วน2ทันไหม
พัน
ตัวต่อไปหนูก็เถิบนี่2ไปหาร1ได้ละ2 2หาร2ได้1ซ้ำนะ ต่อไป3ไปหาร1ได้ละ ได้3 3ไปหาร2
สาม
3ส่วน2 6ไปหาร1 6 6ไปหาร2ได้3ซ้ำใช่ไหม
ครับ
อ่ะต่อไปดูที่ว่า px เธอมีการแปรผันเครื่องหมายกี่ครั้ง
หนึ่งสอง
สาม
สอง
สองครั้ง
สองครั้ง
มีการแปรผันกี่รอบอันเนี้ยดูซิ อันนี้บวกเป็นลบลบเป็นลบลบเป็นบวก2ครั้งใช่ไหม
สอง
ครับ
เธอต้องเจอตัวบวก2ตัวในนี้ ต้องเจอตัวบวก2ตัว หรือไม่ก็ไม่เจอเลย อ่ะมา เหมือนโดนของนั่งจะหลับกันละ <laughs> กินอิ่มใช่ไหมอ่ะสัมประสิทธิ์มาหนอมี2 มี
โอ้ยแต่สองตัวนี้ไม่
-3มี-11แล้วก็มี 6อ่ะขอตัวเลขมาลองเร็ว
อิ่ม แอร์ก็เย็น อิ่มไหม ไม่
เอาเป็น2 ส่วน 3 ส่วน 2
ถือว่าอิ่มเลย
1ส่วน2ไม่ได้เหรอ
1 ส่วน 2 ดีกว่า
กินได้อีก กินได้อีกกินได้อีก
กูก็ไม่รู้นะหนู2อ่ะไปคูณ1ส่วน2ได้ละ
หนึ่
ได้1 อ่ะใส่ลงมา
ง
บวกกันได้-2 -2ไปคูณ1 2ได้
ลบหนึ่ง
-1อ่ะบวกกันได้
กันได้
-12ไปหาร2เหลือ
ห
-6
กลบหก
เห็นไหมโดนหมดอ่ะ
เป็นศูนย์
ได้ไง
กูสุ่มมัวๆกูยังเจอเลย
ได้ไง
เอาไปเลยเจ๊สุดยอดอ่ะ
ครูอาจารย์ยอด
มันเป็นสูตรของมันว่าแบบว่าตัวที่สองมันต้องใช้ได้ตลอด
คือตัวไหนครูเจอที่เป็นเศษส่วนครูก็ลองตัวนั้นก่อนอ่ะ
ประมาณ อืม
ใช่ไหม
น่าใจ
ทีนี้จะบวกจะลบครูก็ไปดูว่าตัวไหนมันมีโอกาสเจอมากกันปรากฏว่าเครื่องหมายมันบวกเยอะใช่ไหมมันก็น่าจะเจอแล้วมันก็โดนจริงๆทีนี้อ่ะที่แยกได้ตอนนี้หนึ่งวงเล็บคือ x ลบ
X ลบหนึ่ง
1ส่วน 2ใช่ไหมตัวนี้ที่เหลือเหลืออะไร
หนึ่ง
ตรงเนี้ยดำๆเนี่ย
สอง
2x กำลัง2ลบ
กำลัง
2x ลบ
12
12ตัวนี้เราก็เห็น2เป็นเลขคู่ใช่ไหม
สอง
เอา2ออกเอาไปไว้ข้างหน้าเดี๋ยวไปคูณกับวงเล็บหน้าเดี๋ยวตัวนี้เอา2หารไปเลย2 1 2 2 1 2 2 6 12 เสร็จแล้วเธอเอา2เข้าไป คูณเข้าไปได้ตัวนี้ได้ละ
สอง x ลบสอง
2x ลบ2คูณ1ส่วน2 2ตัดกันใช่ไหม
กำลังหนึ่ง
ตัวนี้แยกได้ไหมเนาะ x กำลัง2คือ x คูณ x ใช่ปะอะไรคูณกันได้6ลบ3กับอะไร บวก2เรียบร้อยง่ายๆ
ตอบ x เจ็ดตัวก็
โอเคไม่มือ
เมื่อยมือแล้วล่ะ
ไม่จริงมาแล้วผมเขียนจริง
เมื่อกี้มันไม่ใช่ข้อนี้ใช่ไหม เดี๋ยวครูให้หนูทำในชีตหน้า73กับ74มันจะมีอยู่2ข้อเนาะหน้า73กับ74มี2ข้อ
73 74
ขอโจทย์หน่อยเนาะมาเดี๋ยวครูช่วยหน้า73
6x กำลังสาม
บวก12
บวก11
ฮะ
กำลังสองก็คือ
6x กำลังสอง6x กำลังสามโอเค
6
แล้วก็บวก 11x กำลังสองครับ
ลบ4x ลบ4
นั่นแหละครับ
นั่นแหละมาแยกความจงแยกนะแยกตัวประกอบใช่ไหมมาเลยวิธีทำ1จำได้ยังขั้นตอน1เล็งอะไร
หัวไอตู
ตูดมีอะไรหารตูดลงบ้าง
หนึ่งสอง
หนึ่ง สี่
มี1มี2มี4ต่อไปเล็งหัว หัว6ใช่ไหม อะไรหาร6ลง1
1 2
2 3และ6ต่อไปเขียนอะไร ตูดหารหัว ดูทีนี้ก่อนตูด1ไปหาร1
ได้หนึ่ง
วงตัวบนไปหารตัวล่างใช่ไหม1หาร1ได้1 1หาร2 1ส่วน2 1หาร3
1ส่วน3
1หาร6 1ส่วน6ต่อไปกระเถิบ2หาร1
2หาร1ได้2
2หาร2ได้1 3 2หาร3 2ส่วน3 2หาร6 1ส่วน3ซ้ำใช่ไหม2ส่วน6ทอนเป็นอย่างต่ำก็คือ1ส่วน3ซ้ำต่อไป4หาร1ได้4 4หาร2ได้2 3 4หาร3 4ส่วน3ยังไม่มี4หาร6 4ส่วน6ก็คือ2ส่วน3ซ้ำ เครื่องหมายเปลี่ยนกี่ทีไปดู px ดิสมมุติให้โจทย์เป็น px
ปี
หนึ่งที
เป็นทีเดียว
หนึ่ง
เครื่องหมายเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวเอง
ครับ
มีบวกตัวหนึ่ง ใช่ไหมแสดงว่าที่เหลือต้องเป็นลบใช่ไหมเหรอ มาตั้งหารสังเคราะห์มาเลย
1ส่วน2ลบ1ส่วน2ด้วย
เย็นๆนะเจน
เนี่ยเธอได้ยินเสียงแควกแควกแควกปะ
นก
ตอนแรกครูคิดว่าข้างห้องครูเลี้ยงนกกระตั้ว ที่ไหนได้เป็นเสียงไอ้ ฉีดผ้าเนาะเครื่องฉีดผ้าเวลารีดผ้า
อืม
เงี้ย
อ๋อ
อืม
นึกไม่ถึง
ครู นอนกลางวันเงี้ยเอ๊ะเสียงนกแสกที่ไหนมาทักวะ
นกแสก
คิดว่าใครเลี้ยงนกแสก นกทักหรือว่าเสียงแบบเหมือนสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมีนกร้องอะไรเงี้ยใช่ไหมอีกานกแสก
แสก
ที่ไหนไม่ใช่อะเครื่องรีด
อะไรเงี้ย เครื่องรีดผ้า
เครื่องรีดผ้า
เออเน็บลืมบอก
ว่า
ระวังผีในโรงแรมนะ
ก็มาดิครับ
ขอให้มึงเจอ
ปรากฏว่าเลือกอะไรนะหนูเลขอะไร
-1 ส่วน 2
โดนแน่นะ
โดนแน่
ตามเปิดตำราก่อน
ไม่อะ
โดนแน่
เอ๊ะแล้ว แรกว่าไงวะ
-1 ส่วน 2 ใช่ไหม
อยู่ดีมันเปิดทำไมวะ
ไม่อยากบอก
เราต้องเชื่อเขา
ๆก็ต้มเอ้ยก็ก้มใต้
อ่ะเอา 6ไปคูณ-1ส่วน2ได้เหรอ
3
-3ดิ
-3ใช่
ก้มใต้วัง
บวกกันได้ละ
-14
เฮ้ย
เอ้ย
11 -3
แปด
8หาร-2ได้ -4
4
แปด
-8หาร -2ได้
-8
แปด
ได้
4
สี่
4เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แค่นี้กูเราได้
บอกแล้ว
อ่ะ
บอกแล้ว
มาเขียนต่อ
ให้คุณใจเย็น ความใจร้อนนั่นแหละ
แม่นเชียว
นี่แหละไว้บอก
ตอนนี้แยกได้หนึ่งวงเล็บแล้วคืออะไร
ไง รู้สึกถึงพลัง
x ลบลบ1ส่วน2ก็คือ x บวก1ส่วน2ที่เหลือตรงนี้คืออะไร
6
6x กำลัง 2 บวก
กำลังสอง
8x ลบ8ใช่ไหม
รู้สึกถึงพลัง
ดึง2ออกได้ไหมหนูเลขคู่เนี่ยเห็นปะ
ได้ครับ
อ่ะกูเอา2ไว้หน้าเลยนะจะได้ไปคูณกับวงเล็บหน้าพอเอา2เหมือนเอา2ไปหารเนาะ2อะไรได้6 2 3 6 2 4 8แบบนี้ ก้อนหน้าอย่าช้าคูณเข้าไปเลย ได้ 2x บวก
หนึ่ง
2คูณ1ส่วน2ได้1ทีนี้ไอ้ก้อนข้างหลังตรงนี้แยก2เล็บรอเลยเร็ว
3x กับ x
แยกได้ 3x x 4นี่คือ2 2ป่ะ
ครับ
ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบได้ไหมเนี่ย ได้สิ เนี่ยเห็นป่ะ เมื่อกี้ครูทำนายไว้ว่าจะต้องมีบวกอยู่แค่วงเล็บเดียวแล้วก็จริงด้วยไงมีบวกอยู่แค่ตรงเนี้ย ตรงนี้ลบหมดเลย
คำทำนาย
ใช่ไหมเนาะคำทำนายกูเป็นจริง เขาเรียกทฤษฎีบทเดการ์ตนะเอาไว้พยากรณ์ ราก พยากรณ์ราก เวลาแยกตัวประกอบนะ หรือแก้สมการพหุนาม อ่ะต่อไปขอข้อ หนูขอโจทย์ข้อต่อไปมาเลย
ตัวต่อไปก็แบบธรรมดา
สี่
4x กำลังสองบวก13 x กำลังสองบวก4x
พูดดีๆหนูพูดดีๆ 4x กำลัง3บวก เดี๋ยวครูเขียนผิด
4x กำลังสามบวก 13x กำลังสองบวก 4x ลบ12
นั่นแหละอ่ะทำเลยเร็ว
เนี่ย
ข้อนี้จะไม่ชี้แนะต้องทำเอง
ช่วงนี้
ชี้แนะ
จะไม่ชี้แนะละ
กูชอบ
เร็ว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 
กูชอบ
ทำไงขั้นที่หนึ่ง
อาจารย์เห็นมึงในโทรศัพท์อยู่
12ก็จะมีหนึ่ง
มันมี
ตูด
สามสี่
หัว
เยอะจังเลย
ต่อไปตูดหารหัว จัดการตูดคือ
หนึ่งสองสามสี่หก12
12ก็มี1มี2มี3มี4มี6แล้วก็มี12ต่อไปหัว
หนึ่งสองสี่
4ใช่ไหมก็มี1มี2มี4ต่อไปตูดหารหัว1หาร1ได้
หนึ่ง
1 1หาร2ได้1ส่วน2 1หาร4ได้1 ส่วน 4 2หาร1
หนึ่งส่วนสี่ สอง
2หาร2ได้1 3 2หาร4คือ1ส่วน2ซ้ำไหม
สาม
ต่อไป3หาร1
สาม
3หาร2
3 ส่วน 2
3หาร4
สามส่วนสี่
ไปเรื่อยๆนะครูขี้เกียจเขียนแล้วเนาะ ไปเขียนเอง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราสุ่มมาแทนเนี่ย
ได้
มันโดนแค่ตัวเดียวก็พอละใช่ปะคุณเหนื่อยนะครูขี้เกียจเขียน
หกส่วนสองได้สาม
มาครูจะหารสังเคราะห์ละเพื่อความไม่เว่นเวอร์
หกส่วนสี่ได้ อะไรวะ
อ่ะสัมประสิทธิ์ต้องมา4 13 4 ลบ12เลขที่เธอจะเลือกตรงนี้เธอต้องเลือกอย่างมีเทคนิค เลือกอย่างมีสติ อ่ะเขียน px แล้วดูการแปรผันเครื่องหมายสิ เครื่องหมายมันเปลี่ยนกี่รอบ
ครั้งเดียว
หนึ่งส่วนสอง ต้องได้
เปลี่ยนทีเดียวเองเหรอ
ครับ
โอ้โหแสดงว่ามีตัวบวกอยู่ตัวเนี้ยแสดงว่าที่เหลือต้องมีลบเยอะมาก ใช่ไหม ต้องมีลบเยอะมากอ่ะตัวแรก เอาลบเลยดีไหม ลบเลยดีไหม ดีไหมเนี่ย
หนึ่งส่วนสอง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 
1ส่วน2หรือลบ1 2
หนึ่งส่วนสอง
แน่นะ
ต้องแน่
กูจะเชื่อเธอดีไหมเนี่ย1ส่วน2นะ จริงๆมันน่าจะลบนะเพราะว่าบวกมีแค่ตัวเดียวอ่ะสมมุติว่าได้ปะไม่รู้นะ4หาร2
ไม่ได้แน่
โอ้โหเลขเยอะว่ะ
สอง
ไม่ได้แล้วเป็น15แล้ว คุณหลอกดาวอ่ะเอาใหม่
ลบก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้
1/2ไม่ได้
ใส่สองเลย
1 ส่วน4ได้ไหม
ถ้าเรา1/4แล้ว
ถ้าเป็น1ได้ไหม
สอง
ไม่เป็น1เป็น14
เอาลบสอง
1ก็ไม่ได้ ลบ1ต้องเอาลบหนูมันต้องลองลบดิเพราะว่ามันบวกแค่ตัวเดียวจะต้องลองเลขลบ
อ๋อ
ใช่ปะ
ครับ
ต้องลองเลขลบ
ก็เป็นลบ
ลบ1 ส่วน4ได้ไหม
4ก็เป็น12
ตรงนี้ได้ละ
ลบหนึ่ง
ลบ1บวกกัน
1
สอง
12ได้ลบ3บวกกัน
4
บวกกันได้หนึ่ง
1
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
เย่แล้ว
เอา ลบสอง อาจารย์ลองลบสอง
ลบ2เหรอ
หนึ่ง
ใช่ลองดู
ลองลบหนึ่งจัง
สี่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 แปด
กูว่าเลขเยอะว่ะ 4ลบ2เป็นลบ8บวกกัน
แปด บวกกันได้
ได้5 5ลบ2เป็นลบ10บวกกันได้
ห้า
ลบหก
ลบ6ตัวนี้เป็น12อ้าวได้ว่ะ เนี่ยมันต้องลองลบเพราะว่าบวกมันมีแค่วงเล็บเดียวใช่ไหม ก็ต้องลองลบ อ่ะตอนนี้ลบ2ก็แสดงว่าที่เธอแยกได้คือ x บวก2ถูกปะ ที่เหลือตรงนี้หนูเขียนมา 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6เอาไปแยกต่อ อันนี้แน่นอนมันเป็นเศษส่วนแน่ๆเนี่ยเป็นเศษส่วนแน่ๆนะก้อนนี้ อ่ะอะไรคูณกันได้4
อะไรคุณกันได้สี่
4 1ได้ปะอะไรคูณกันได้6 2 3 6 3 2 6ควายตัวนี้ได้8ควายตัวนี้ได้3ลบกันเหลือ5
ได้
นะตัวนี้คือ
แปดสี่เอ็ก
4x กับ 1x 4เจอ2 1เจอ3เครื่องหมาย ตัวนี้ตัวมากบวกตัวนี้8ได้บวกตัวน้อยก็จะลบใช่ไหม ใช่ปะ 8x ลบ 3x เหลือ 5x ไหม เนี่ย 8x ป่ะ
ลบสอง
ลบไป 3x เหลือ 5x ไหม
เหลือ
แล้วตัวนี้คูณกันได้ลบ6ป่ะหลังๆถูกแล้ว มองเหมือนสงสัยว่ากูแยกผิดกูแยกถูกแล้วเนาะนะ
จะจับผิดอาจารย์
<laughs> ทำหน้าเหมือนลังเล โอเค นะ กูหยุดก่อนวิดีโอกูจะ